สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม FC นะครับผมร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ชาวชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับมารีวิวชุดนะครับ2x2นะครับผมนี่นะครับจัดให้ลูกค้านะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับผมนี่นะครับที่ลูกค้าได้ไว้วางใจนะครับโอนเงินมาให้ร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมจัดให้นะครับจัดชุดให้นะครับผมชุดนี้นะครับผมเป็นชุด2x2นะครับเบส2ใบนะครับกลาง2ใบนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับผมจัดให้ในราคานะครับผม 68,000 บาทนะครับผม 68,000 บาทนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ลูกค้านี่นะครับ นี่นะครับ มีอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายลำโพงสายสัญญาณนะครับ ผมจัดให้นะครับ ผมครบชุดเลยนะครับ ผมในราคานะครับ 68,000 บาทนะครับ ผมนี่นะครับ 68,000 บาทนะครับ ผมรวมจัดส่งให้ถึงลูกค้าหน้าบ้านเลยนะครับ ราคานี้นะครับ ผมที่จัดให้ลูกค้านะครับ ผมเดี๋ยวมาดูนะครับรายละเอียดนะครับ ผมว่าในราคาเงินที่ 68,000 บาทนะครับ ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะครับ ผมมาดูนะครับ เริ่มต้นนะครับอันดับแรกนะครับ ก็จะได้นะครับตู้เบสนะครับ ผม 18 นิ้วนะครับ ผมเป็นตู้เบส 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจัดให้สเปคตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานเลยนะครับ ผมเป็นตู้สเปคของ WARTECH นะครับ ผมตู้แท้นะครับ ตู้มือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ลูกค้านี่นะครับ ตู้ใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ นี่นะครับ ผมโลโก้สวยๆนะครับ ผมโลโก้สวยๆเลยนะครับ เป็นของยี่ห้อแบรนด์ WARTECH นะครับ ผมมาพร้อมนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานสวยๆนะครับ ผมนี่นะครับตะแกรงปั๊มโรงงานเลยนะครับ ลูกค้านะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์นะครับ ผมซับเสียงให้ด้วยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมตู้พร้อมใช้งานนะครับ WARTECH 18 นิ้วนะครับ พร้อมดอกของ Nexon นะครับ WARTECH แท้นะครับผมออกจากบริษัทมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากได้แยกก็ขายให้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมแต่ตกอยู่ที่ใบละ13,500 บาทนะครับ ผมตู้พร้อมดอกนะครับ ผม ใบละ 13,500 บาทนะครับ ส่วนเซตนี้นะครับ ผมลูกค้าได้เลือก พร้อมใช้งานนะครับ ผมพร้อมอุปกรณ์นะครับ สายลำโพงสายสัญญาณนะครับ ผมจัดให้ครบชุดนะครับ ตัวนี้ผมจัดให้ลูกค้าในงบอยู่ที่ 68,000 บาทนะครับ ผม 68,000 บาทพร้อมจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ลูกค้านี่นะครับ ส่วนเสียงกลางที่ผมใช้นะครับ ผมจะเป็นตู้ฮอนโหลดนะครับ จะเป็นตู้เสียงกลางฮอนโหลด 12 นิ้วนะครับ ผมกลาง1ดอกนะครับ แหลม1ดอกนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็จะยัดดอกข้างในเป็น 12 นิ้วนะครับ ผมเป็นยี่ห้อคาเนะนะครับ ผมคาเนะมรกตนะครับ จำนวน 2 ดอกนะครับ ผมส่วนแหลมที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นแหลมPODO นะครับ ผมตอง8นะครับ ผมนี่นะครับ ตู้พร้อมใช้งานนะครับ เสียงกลางนะครับ ผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ WARTECH นะครับ ผม WARTECH 18 นิ้วนะครับ ก็จะมีหูจับเหล็กนะครับ แบบนี้นะครับ4ตัวนะครับ ผมข้างละ2ตัวนะครับ แล้วก็สีระเบิดนะครับ ส่วนไม้อัดแท้นะครับ จะใช้เป็นไม้อัด 25 มิลนะครับ แล้วก็ขอบเหล็กนะครับ ขอบเหล็กหนานะครับ ผมขอบเหล็กจำนวนประมาณ 2 นิ้วนะครับ ผมประมาณ 2 นิ้วนะครับ ส่วนตู้นะครับ ผมนี่นะครับเขาก็จะซีลมาให้แบบนี้นะครับ ผมกันน้ำนะครับ ผมกันน้ำเข้านะครับ ผมนี่นะครับ ก็จะเป็นซีลเดิมๆนะครับ จากโรงงานจากบริษัทมาเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกค้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเพจสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผมเป็นเพจ Speakon นะครับสวยๆแบบเป็นรุ่น WT นะครับ ผม181นะครับผม1 WT 181เป็นแบรนด์ของWARTECH นะครับผม WARTECH ส่วนลำโพงที่ใช้เป็นNexon นะครับ ก็เป็นโรงงานของ WARTECH นั่นแหละครับ เป็นโรงงานเดียวกันนะครับ ผม WARTECH นะครับ แล้วก็ Nexon นะครับนี่ครับ ส่วนสายลำโพงนะครับ ที่ผมจัดให้ลูกค้านะครับ ผมก็จะเป็นสายลำโพงนะครับ VCT นะครับ ผม2คูณ4คูณ2.5นะครับ ผม4คูณ2.5นะครับ1เส้นนะครับ ผมจะได้เสียงกลางนะครับ ซ้ายขวานะครับ แยกให้อิสระนะครับ ผม1เส้นซ้ายขวานะครับ ผมแล้วก็สายลำโพงเบสก็เป็นสเปคเดียวกันนะครับ ผมVCT นะครับ4คูณ2.5เหมือนกันนะครับนี่นะครับ1เส้นนะครับ ก็จะได้ ตู้เบสไปนะครับ2ใบนะครับ ผมนี่นะครับ อันนี้เป็นสายเบสนะครับ สีน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นสายเสียงกลางนะครับ ผมจะเป็นแบ่งให้เป็นสีส้มนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับ ที่เขาเป็นมือใหม่นะครับ ผม จะได้ต่อใช้งานได้ง่าย ๆ นะครับ ผมจะได้ไม่สับสนนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นเสียงกลางนะครับ ผม2ใบนะครับ อันนี้เป็นตู้เบส2ใบนะครับ สายนะครับ ผมจัดให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ2เส้นนะครับ ผม แล้วก็จะลากมาเข้าที่ power amp นะครับ ผม ลากมาที่ power amp นะครับ power amp นะครับ ผม จะแบ่งให้เป็นรุ่น4 channel นะครับ ลูกค้านะครับ เพื่อ ประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็ จะได้ไม่ต้องไปแบบต่อยุ่งยากให้มากมายนะครับ ตัวนี้เซตนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ ผม power amp 4 channel นะครับ ผมจะแบ่งเป็น2ระบบนะครับ2 channel นะครับ จะเป็นขับเสียงกลางแหลมนะครับ ก็คือ channel A นะครับแล้วก็ channel C นะครับ ผมจะเป็นกลางแหลมซ้ายขวานะครับ ผมแล้วก็ channel B นะครับ แล้วก็ channel D นะครับ ผมจะเป็นเบสนะครับ ผมจะแยก Speakon ให้นะครับนี่นะครับ สีส้มนะครับสองฝั่ง แล้วก็สีฟ้านะครับ น้ำเงินสองฝั่งนะครับนี่นะครับ ส่วนสายสัญญาณด้านในนะครับ ผมจัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ ผมเพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ลูกค้า นะครับ แล้วก็ กล่อง rack นะครับกล่อง rack ที่ผมจัดให้ลูกค้าก็จะเป็น rack มิน rack ไม้นะครับนี่นะครับ rack ไม้เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับ ตัวนี้เป็นของเบนซ์ออดิโอนะครับผมเป็นแบรนด์ของเบนซ์ออดิโอเองนะครับ ตัวนี้ rack ไม้นะครับ ตัวนี้ผมก็ให้ลูกค้าอยู่ที่ขนาด 6U นะครับผมขนาด 6U นะครับ เพราะว่ามันจะได้ลงตัวกับเซตที่ผมจัดไว้เนาะนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านในกันนะครับ แล้วก็จะได้ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟก็เป็นของคอมสันนะครับ1ตัวนะครับ ผมเป็นรุ่น AEC 99นะครับ ตัวนี้นะครับปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟก็จะมี นะครับ บอกโวลต์นะครับ ไฟเข้านะครับ220โวลต์นะครับ แล้วก็จะบอกแอมป์นะครับแอมป์ก็คือเครื่องเสียงที่เรากินไฟไปทั้งหมดนะครับ มันจะบอกว่า เครื่องเซตนี้นะครับ กินไฟไปกี่แอมป์นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ แค่เปิดสวิตช์นะครับ run เครื่อง กินกระแสไปแล้วนะครับ อยู่ที่3แอมป์นะครับ 3.4 3.5 แอมป์นะครับนี่มันจะบอกนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะบอกแรงดันไฟฟ้านะครับ ผมแรงดันไฟฟ้าก็คือเฮิร์ตนะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ 50 เฮิร์ตนะครับผมนี่นะครับก็จะบอกด้วยนะครับ แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ 63 แอมป์นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟด้านหลังประมาณ 10 ตัวนะครับ ด้านล่างอีก 1 ตัวนะครับ ผมแล้วก็จะมีUSB ชาร์จนะครับให้นะครับ2รูนะครับ ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ หรือว่าชาร์จแบต iPad เราต่างๆนะครับนี่ครับ USB ชาร์จนะครับ แล้วก็ถัดมา 1 ตัวก็จะเป็น EQ นะครับ EQ ผมก็เลือกให้นะครับเป็น 15 band นะครับ ซ้ายขวานะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมี cross นะครับ2ทางนะครับ ผมเป็น cross 2ทางเป็นรุ่น 223 XL นะครับ 1 ตัวนะครับผมนี่นะครับ EQ กับ cross นะครับ แล้วก็ขุมพลังของเรานะครับ Power Amp ที่ผมใช้นะครับ ผมเลือกใช้ของแบรนด์ FA นะครับ First Amp Pro ชัยภูมินะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ D3X นะครับลูกค้านะครับ ในราคานี้นะครับ ผมจัดให้เป็นรุ่น D3X นะครับ สเปค Power Amp ตัวนี้นะครับ ก็สามารถ รองรับนะครับ รองรับลำโพงได้อีกลำโพงแบบนี้อีกนะครับ1เซตนะครับ ลูกค้าก็คือรองรับ เบสได้อีกทั้งหมดจะเป็นเบส2เบส4ใบนะครับ ผมเบส4ใบแล้วก็กลางแหลม4ใบนะครับ ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็น channel ละ2นะครับ ตอนนี้ ผมทำเผื่อให้แล้วนะครับ เผื่อให้ลูกค้าเผื่อลูกค้าเขาอยากเพิ่มตู้เบสเป็น4ใบเพิ่มตู้กลางเป็น4ใบนะครับ ลูกค้าไม่ต้องซื้อ power เพิ่มแล้วนะครับ ตัวนี้คือจบให้เลยนะครับผม เผื่อการใช้งานนะครับ รองรับให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ First Amp Pro นะครับผมFA นะครับ D3X นะครับ ส่วน Power Amp ตัวนี้นะครับ ถ้าอยากซื้อแยกนะครับ ก็มีขายนะครับ ที่ร้านมีขายนะครับผม ก็ราคาค่าตัวก็อยู่ 16,000 บาทนะครับผม รับประกัน 1 ปี ซ่อมฟรีทุกกรณีนะครับผมนี่นะครับ FA First Amp Pro นะครับ D3X นะครับ ราคา 16,000 บาทนะครับผม รับประกัน 1 ปี ซ่อมฟรีทุกกรณีนะครับนี่นะครับ ก็เป็น Power Amp ของ แบรนด์คนไทยนะครับ ที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับผมนี่นะครับ ส่วน mix นะครับ ผมเลือกใช้เป็นของยี่ห้อนะครับแคปล่านะครับ ผมเป็นรุ่น CX80 นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 8 ช่องไมค์นะครับ ลูกค้ามีทั้งหมด 8 ช่องไมค์นะครับ มีระบบรองรับบลูทูธแล้วก็ USB ได้ด้วยนะครับ ลูกค้า นะครับ ส่วนตัวนี้ข้อดีของมันก็คือนะครับเอฟเฟกนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเอฟเฟกนะครับ แล้วก็จะเป็นเอฟเฟกแท้นะครับนี่นะครับ เอฟเฟกแท้เสียงดีๆเลยนะครับ ผมเสียงดีเลยแล้วก็จะมี EQ 7 band ให้ในตัวนะครับนี่นะครับ เป็น mix แคปล่านะครับผม รุ่น CX 80นะครับผมราคาประหยัดประหยัดนะครับผมตัวละ4,500 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ครับ สเปคนี้นะครับผมบอกเลยเลยนะครับว่าสุดคุ้มนะครับ ราคา 68,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้า FC ท่านไหนอยากได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับ หรือว่าจะให้ผมนะครับ จัดตามงบนะครับ ที่ลูกค้าวางไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่งบลูกค้าเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ของเจ้านี้ลูกค้าก็ตั้งมาให้ 60,000 นะครับผม 60,000 ผมก็เลยบอกว่าบวกลบนิดหน่อยได้หรือเปล่าลูกค้าก็บอกว่าได้ครับไม่เป็นไรก็เลยจัดได้นะครับนี่นะครับ 68,000 บาทนะครับก็ได้สเปคนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันครับลูกค้านะครับอ่ะ มาเปิด sound ให้หน่อยคนนึงเดี๋ยวมาลอง sound เสียงกันนะครับว่า มันอาจจะเปิดแรงไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับมันเป็นเขตเทศบาลนะครับผมก็อาจจะมีการร้องเรียนกันได้นะครับเพราะว่าก็เอานิดหน่อยนะครับผมพอได้ฟังเสียงกันนะครับนี่นะครับอ่ะ เดี๋ยวทดสอบ sound เสียงกันครับผม อาจจะเปิดได้ไม่เต็มที่ก็ขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาลองกันครับผม นี่นะครับตรงนี้ผมแฟดได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังแทบจะไม่ยินเสียงเบียดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาเปิด sound รถแห่ดูนะครับเดี๋ยวมาลอง sound รถแห่กันดูบ้างนะครับว่า เสียงนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็อาจจะเปิดได้ไม่เต็มที่นะครับลูกค้า FC ทุกท่านนะครับผมก็ขอโทษขออภัยไปด้วยนะครับก็ว่า พื้นที่นะครับมันอยู่ในเขตเทศบาลนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดการร้องเรียนกันได้นะครับ นี่นะครับตู้เบสนะครับ สวยๆเลยนะครับชุดนี้นะครับราคาประหยัดประหยัดนะครับผม68,000 บาทนะครับนี่ครับ สวยๆเลย เดี๋ยวมาทดลองดูซาวรถแห่กันดูบ้างนะครับ หยุดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เน็ตหลุด
ส่งพิเศษทีมงานด้านหน้ารถแห่ด้วยก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวย้อนฟอนซอยกันในรอบนี้ค่ะ งอยเห็นสร้างบ้านเมืองการแดนงามขึ้นฮอดคนขึ้นฮอดคำผู้บ่าวผู้โก ผู้เคยสัญญา ผู้อือลือนาคราแดนผู้ลังกา ดึงจองหาเขาคืนมาผู้ลังกา ลุโตนอีลา เนเด ขอบคุณพี่สาวค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจพี่น้องในรอบนี้ ขอบคุณทีมงานแม่ออกคำ จำได้บ่อายจะได้บ่อายทางหนึ่งที่เราเคยไปต้องได้ทำที่ผู้ลังกา
โอเคนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้ว ทดลองเสียงนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านไหนที่อยากได้เซตนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามผมได้นะครับที่ร้านเบนซ์ออดิโอนะครับนี่นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับลูกค้านะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนี่นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จะมาเลือกเองที่ร้านนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับเรียนเชิญได้นะครับมาเลือกจัดชุด เองที่ร้านได้นะครับมีงบเท่าไหร่นะครับก็มาคุยกันนะครับเรื่องราคานะครับไม่ใช่ปัญหานะครับผมนี่นะครับ ส่งงานนะครับผมเซตนี้นะครับส่งงานนะครับให้ลูกค้านะครับผมที่ 68,000 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับท่านไหนที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับผมก็จะมาเจอกันอีกนะครับผมสวัสดีครับ